เรียบร้อยทุกประการ ดังนั้นอาตมาภาพก็จะได้สำเนาเค้าความตามวาระพระบาลี ในส่วนของกัณฑ์ที่ 1 ทศพร 19 พระคาถา ดังมีเนื้อความดังต่อไปนี้ว่า ดูกราสงฆ์ทั้งหลาย ตถาคตจะบรรยายเรื่องนิทานในอดีตกาลล่วงไป ยังมีบรมไทยธิบดีศรีสุนทร ทรงพระนามก่อนชื่อว่าศรีวีมหาราช เป็นขัตติยราชเชื้อรวิวงศ์พงศ์ศรีสวัสดิ์ เธอได้เสวยสมบัติอันพิเศษในพิชัยเชตุดร มีศรีวิราชนครเป็นแว่นแคว้นขอบขัณฑสีมา มีพระราชโอรสาพระองค์หนึ่งพึงพอพระทัยชื่อว่าเจ้าสญชัยราชกุมาร เมื่อเจริญวัยถึงการกำหนดแล้วจึงไปนำนางแก้วรัตนกัญญาเป็นธิดาพระเจ้ามัทราช งามวิลาสลักษณะนารีทรงพระนามนางผุสดีดวงกษัตริย์ จึงมอบเวนเศวตฉัตรให้เจ้าสญชัยตั้งพระนามผุสดีไว้เป็นเอกองค์อัครมเหสี จะแสดงซึ่งบุญแห่งพระผุสดีได้สร้างไว้ให้วิตถามเมื่อครั้งพระวิปัสสีศาสดาจารย์อันล้ำเลิศ ได้อุบัติบังเกิดในโลกล่วงไปได้ 91 กัป นับถอยหลังตั้งแต่ภัททกัปอันนี้ลงไป พระพุทธองค์ทรงอาศัยเมืองพันธุมวดีเป็นที่เสด็จพระพุทธดำเนินทรงบาทเสด็จในพุทธวาสมิคทายวัน อันเป็นสวนขวัญของพระเจ้าพันธุมวดีพุทธบิดา การเมื่อพระวิปัสสีมหากรุณาเนาในพระอุทยานอันโอรา พญาองค์หนึ่งในเมืองขึ้นเขตขันธ์จึงทรงซึ่งแก่นจันทน์อันปราศจากค่า กับพระสุพรรณมาลาควรแสนตำลึงล้วนเป็นของประหลาดถวายเป็นบรรณาการแก่พระพุทธบิดา บรมกษัตริย์ก็ทรงพระกรุณาในพระบุตรีศรีวิสุทธิเยาวมานจึงประทานแก่นจันทน์อันล้นค่า ให้แก่พระธิดาผู้ใหญ่ ให้พระสุพรรณมาลัยดอกไม้ทองแก่พระน้องนางกนิษฐา เมื่อสองพระราชธิดาได้รับพระราชทานแล้วมีพระทัยอันสอดแคล้วคำนึงไป ว่าสุวรรณมาลัยกับแก่นจันทน์อันมากค่าไม่ควรจะประดับในกายาแห่งตัวเราอันเปล่าจากแก่นสาร ควรจะบูชาแก่พระศาสดาจารย์จอมกุฏิโลกา ด้วยประการฉะนี้ เรื่องราวในตอนต้นของกัณฑ์ทศพร ก็คือบุญของพระนางผุสดี ซึ่งเป็นพระพุทธมารดา เป็นมเหสีของพระเจ้ากรุงสญชัย ก่อนหน้านี้ย้อนไป 91 กัป พระนางผุสดีถือกำเนิดเกิดที่เมืองพันธุมดี แล้วก็ได้รับเครื่องบรรณาการจากเมืองประเทศราช โดยได้แก่นจันทน์อันมากค่า พระนางผุสดีเป็นพี่เอาแก่นจันทน์บดไว้ แล้วก็ตั้งความปรารถนาว่าอยากจะมีความปรารถนาเป็นพุทธมารดาในอนาคต ส่วนน้องนั้นเราก็ตั้งใจที่จะนิพพานในศาสนาพระกัสสปทศพล เมื่อความปรารถนาเป็นเช่นนั้น พระพี่นางผู้ใหญ่พระมารดาเหมือนกับที่ตั้งปณิธานไว้ ส่วนคนน้องก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ และก็สำเร็จบรรลุนิพพานในศาสนาพระกัสสปทศพล เมื่อพระนางผุสดีเวียนว่ายตายเกิด คือพระพี่นางผู้ใหญ่ ก็มาถือกำเนิดเกิดเป็นมเหสีของพระอินทร์ เมื่อครั้งจะหมดบุญ จากการถือกำเนิดเกิดเป็นมเหสีของพระอินทร์บนดาวดึงส์ พระนางผุสดีก็ทราบได้ทันทีว่าตัวเองกำลังจะหมดบุญ
พี่ซนตรงพระท่านน่ะร้อนมากเลยแดดส่องอะ
จึงทูลขอพร10 ประการ
พัดลมมีปะ ร้อนมากเลยอะ
จากสมเด็จ